ท่า Rolly Polly นะคะ เป็นหนึ่งในท่าเรียกได้ว่าค่อนข้างท้าทายสุดๆสำหรับการฝึก Baby Face โยคะเลยค่ะ ลักษณะจะเป็นว่าแบบที่หนึ่งนะคะ เราจะใช้ลิ้นของเราอ่ะดันนะคะ เพดานเหงือก ขึ้นก่อน แล้วลง แล้วขวา แล้วซ้ายใน step แรกนะคะ เพื่อ warm up หลังจากนั้นเนี่ยเราจะหมุนตามเข็มนาฬิกา การหมุนเนี่ยต้องหมุนเป็นวงกลม การหมุนเป็นวงกลมจะต้องหมุนให้เป็นวงกลมที่เท่าๆกัน ทุกครั้งควรจะเป็นวงที่ใหญ่ขึ้น ในลักษณะการหมุนเราจะเรียนรู้เลยว่าลิ้นของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะทำเป็นวงกลมได้ มันจะมีส่วนที่เหมือนกับลิ้นเราแทนดินสอเนี่ยมันจะหมุนไม่เต็มรอบ เราจะรู้เลยว่าส่วนที่ไม่เต็มรอบก็คือกล้ามเนื้อบริเวณนั้นนะคือกล้ามเนื้อที่อ่อนแอ นอกจากอ่อนแอก็คือไม่ได้ใช้งาน เพราะฉะนั้นการทำท่านี้มันเป็นการเทรนกล้ามเนื้อทั้งหมด นะคะ ลองดูในท่านี้ค่ะ เริ่มนะคะจาก ดึงนะคะ push ลิ้นขึ้นนะคะ แบบนี้ แค่ตรงนี้ค่ะ มันจะมีระบบประสาทซึ่งเชื่อมกับสมองนะคะ หูหรือการมองเห็นของเรานะคะ ก็จะรู้สึกตึงๆ ถ้าไม่ไหวก็หยุดนะคะ แล้วก็ไปข้างล่าง แบบนี้นะคะ ขวา ให้สังเกตตัวเองว่าเรามีความรู้สึกตรงไหน แล้วก็ซ้าย อย่างตอนนี้ที่ทำด้านนี้ หูด้านนี้ตอนแรกดับๆเหมือนกับไม่ค่อยเคลียร์ มันสามารถเคลียร์หูเราได้เลยนะคะ ทีนี้เราครบสี่ด้านแล้วนะคะ เราจะลองหมุนตามเข็มนาฬิกาดูก่อน หลักการหมุนนะคะ ไม่ใช่หมุนทั่วๆไปหมุนซีซัว เราจะต้องนึกถึงเมื่อกี้ข้างบน ข้างล่าง ขวา ซ้าย เหมือนเป็นนาฬิกานะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องนึกถึงเลขสิบสอง แล้วหมุนไปเจอเลขสามไปเจอเลขหก ไปเจอเลขเก้า เพื่อฮิตตามจุดต่างๆนะคะ ลองดูหนึ่งรอบนะคะ ช้าๆ อันนี้คือหนึ่งรอบนะคะ ก็จะรู้สึกว่าบางคนเนี่ยสำหรับยี่ตอนนี้ตึงนะคะ ที่ขมับและกรามมากๆนะคะ อันนี้คือหนึ่งรอบ ในการฝึกเนี่ยเราจะฝึกทั้งหมดห้ารอบนะคะ เดี๋ยวเราลองเทสในการหมุนด้านฝั่งตรงกันข้ามนะคะ เพื่อฝึกระบบประสาทนะคะ ก็จะรู้สึกเมื่อยหน้าเมื่อยเมื่อยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะในท่านี้แต่จะรู้สึกดีมากๆหลังที่ฝึกนะคะสิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าคนที่มีปัญหานะคะเกี่ยวกับการย่อยอาหารหรือว่าระบบขับถ่ายไม่ดีการเคี้ยวข้าวไม่ค่อยดีนะคะฝึกท่านี้จะช่วยในเรื่องของอาการเหล่านี้ได้เลยค่ะ Roly Poly